สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป .5 ที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกับครูอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้เราจะได้เรียนรู้กันในเรื่องของเส้นขนานค่ะเด็กๆ เอ๊ะ เส้นขนานเป็นยังไงแล้วเราเคยเจอในชีวิตประจำวันบ้างหรือเปล่า เรามาเรียนรู้เรื่องเส้นขนานกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นครูอยากให้นักเรียนรู้จักความหมายของเส้นขนานก่อนนะคะ เส้นขนานก็คือเส้น2เส้นค่ะ ที่มีระยะห่างระหว่าง2เส้นนั้นเท่ากันค่ะ ระยะห่างก็คือเส้นที่ต้องตั้งฉากกันด้วยนะคะ ห่างเท่ากันไปตลอดเลยค่ะ ทำให้เส้น2เส้นนี้ไม่มีทางมาเจอกันแน่นอนค่ะ เราจะใช้สัญลักษณ์ขีดแบบนี้นะคะ2ขีดเอียงๆไปทางขวา แทนความหมายของเส้นขนานค่ะ อย่างเช่นเส้นนี้เราก็ใช้สัญลักษณ์ว่า ส่วนของเส้นตรง AB ขนานกับส่วนของเส้นตรง CD แบบนี้นะคะ ส่วนของเส้นตรง AB ขนานกับส่วนของเส้นตรง CD ค่ะ บางครั้งในการวาดภาพเนี่ยเขาก็จะใช้หัวลูกศรสีแดงๆแบบนี้ในการแทนให้เห็นว่า2เส้นนี้มีความขนานกันนั่นเองค่ะเด็กๆ ดังนั้นเส้นขนานเนี่ยก็เราก็ได้เจอเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ ครูอยากให้นักเรียนมองซ้ายมองขวาดูซิว่าเส้นขนานในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างเช่นตอนนี้ค่ะ ครูเห็นขอบประตูก็เป็นเส้นขนานกันนะคะ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยส่วนใหญ่จะขนานกัน ความขนานกันเนี่ยค่ะจะทำให้เห็นความสวยงามและก็ความมั่นคงของสิ่งของเหล่านั้นนะคะ เด็กๆคะ ลองมาดูกันตรงนี้หน่อยดีกว่าค่ะ จากเส้นที่ครูกำหนดให้ จากภาพที่ครูกำหนดให้ ให้นักเรียนบอกเส้นขนาน เส้นที่ครูกำหนดให้ถูกต้องค่ะ อย่างเช่นข้อที่1ค่ะเด็กๆ ส่วนของเส้นตรงกขอยู่ตรงไหนคะ นี่ตรงนี้ค่ะ เส้นสีแดงนี้เรียกว่าส่วนของเส้นตรงกขใช่ไหมคะ ขนานกับส่วนของเส้นตรงใดเด็กๆก็ดูค่ะ เอ๊ะ เส้นไหนที่มันนอนแบบนี้ มีลักษณะเป็นนอนๆแบบนี้บ้าง อ้าว บางคนหาเจอแล้วนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ ก็จะขนานกับส่วนของเส้นตรงจงอแบบนี้ นี่เองค่ะ เราก็เขียนไปว่าขนานกับนี่ตรงนี้ก็คือเครื่องหมายขนานกับใช่ไหมคะ ขนานกับส่วนของเส้นตรงงอจอหรือจองอก็ได้ ส่วนของเส้นตรงสามารถเขียนสลับที่ได้ อ้าวจำได้ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ นี่ ถ้าเกิดเขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยหาเส้นที่ขนานกับส่วนของเส้นตรงขอคอบ้างล่ะคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย ขอคอ ตรงนี้นั่นไงคะ นี่เฉียงเฉียงแบบนี้ค่ะ เด็กๆลองดูสิคะ ดูด้วยตาเปล่าว่าเส้นไหนที่ขนานกับส่วนของเส้นตรงขอคอ เส้นไหนที่มันเอียงแบบนี้บ้างคะ มองออกไหมคะ เส้นที่เอียงแบบนี้ก็คือเส้นส่วนของเส้นตรงฉอจอนั่นเอง อ้าว เครื่องหมายขนานกับเขียนมาให้เรียบร้อยแล้ว เราก็เติมส่วนของเส้นตรงฉอจอลงไป อย่าลืมสัญลักษณ์ส่วนของเส้นตรงด้านบนด้วยนะคะนักเรียน เริ่มมองเส้นขนานออกแล้วใช่ไหมคะ เอียงทางไหนก็เอียงเหมือนกัน มาดูอีกอันดีกว่านักเรียนจะได้เข้าใจมากขึ้น นี่ค่ะ ส่วนของเส้นตรงกชอันไหนคะ ส่วนของเส้นตรงกชใช่ตรงนี้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ส่วนของเส้นตรงกชก็คือตรงนี้นี่เอง ขนานกับนี่สัญลักษณ์ขนานกับส่วนของเส้นตรงไหนคะที่มันเฉียงเฉียงแบบนี้ บางคนมองออกแล้วว่าอ๋อเฉียงเฉียงแบบนี้ ตัวนี้หรือเปล่านะ ส่วนของเส้นตรงคองอนั่นเอง ใช่แล้วค่ะ ส่วนของเส้นตรงคองอขนานกับส่วนของเส้นตรงกชค่ะนักเรียน บางคนสังเกตอีก ครูว่าไม่ได้มีแค่2เส้นค่ะที่ขนานกัน เด็กๆเห็นอีกเส้นหนึ่งไหมคะ ที่เอียงแบบนี้เลยอะค่ะ อ้าว บางคนบอก โอ้โห มองข้ามไปได้ยังไง อยู่ตรงกลางนี่ไง 3เส้นนี้เป็นส่วนของเส้นตรงที่ขนานกันค่ะเด็กๆ ดูให้ออกนะคะ เฉียงเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็ขนานกันด้วย ดังนั้นข้อนี้มีส่วนของเส้นตรงที่ขนานกัน 3 เส้นค่ะ ดังนั้นเวลานักเรียนเขียนนักเรียนเขียนให้ครบนะคะ นี่ และส่วนของเส้นตรงขอจอก็ขนานด้วยนะคะ ถ้ามี4เส้นเราก็เขียนทั้ง4เส้นค่ะเด็กๆ อ้าว เราก็ได้เรียนไปแล้วว่าเส้นขนานคืออะไร เด็กๆรีบทำแบบฝึกหัด แล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งครูนะคะ ครูอยากให้เด็กๆพิมพ์สิ่งที่เด็กๆเห็นในชีวิตประจำวันที่เป็นเส้นขนานส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูด้วยนะคะ พิมพ์สิ่งที่เป็นเส้นขนานในชีวิตประจำวันของนักเรียน ส่งมาให้ครูดูด้วยว่ามีอะไรบ้าง คนละ2อย่างนะคะ ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของครูเลย ครูจะได้รู้ว่า อ๋อ เด็กๆเนี่ยเข้าใจความหมายของเส้นขนานนะคะสำหรับวันนี้บทเรียนเรื่องเส้นขนานก็จบแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า